ข้อต่อขาดภายใน น้ำไหลไม่หยุดเลย ต้องแก้ไขด่วน กระเบื้องพื้นห้องน้ำสีเทา เสร็จแล้ว ไม่รู้ว่าสวยไหมเนี่ย
ก่อนจะลาขอคำสัญญาสักหน่อย ว่าจะคอยและหาเวลาพบกัน ชั่วโมงรัก มีเวลาแสนสั้น อยู่ใกล้กันนานวันเหมือนกับเดียวเดียว ชื่นอุราเมื่อมาชุมนุมพร้อมพรั่ง เปรียบเช่นดังได้ขึ้นสวรรค์เลยเชียว ร่วมบันเทิงใจร่าเริงหายเหี่ยว